อ่าสวัสดีครับ
วัว
วันนี้จะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายแหล่กันนะครับนี่ มีขี้เอ้ยไม่ใช่
มีรถดำสองตัว
รถดำด้วยโหอันนี้รถดำสีอะไรครับ
สี ฟ้า
สีฟ้าใช่ไหมภาษาอังกฤษว่าไงครับ
บลู
blue <laughs> เซียนด้วย อันนี้
อันนี้รถดำ
อันนี้สีอะไรครับ
เรด
red สีแดงแล้วนี่ครับ
yellow
yellow สีเหลือง นี่อันนี้เป็นไดโนเสาร์นะครับมา วิ่งโชว์ อืม ไหนเรามีรถรถตักด้วยเหรอ
ได้
อืม นี่ ช้าง
ไดโนเสาร์
ไหนเปิดเปิดโชว์หน่อย เอ้ยอ่ะไหนเรามาวิ่งแข่งกันดิกับตัวกับตัวใหญ่เนี่ยเอามา วิ่งแข่งกัน
โอ้โห
อือตัวเล็กแซงตัดหน้าไปเลย อืมเอาวัวมาแข่งกับควายกัน อืม
อ้าวอ้าวแน่นอนช้างหันหน้าไปทางหนู โอ้โหหนูชนะช้างชนะ
อืม เฮ้ยดูควายดิแซงไดโนเสาร์แล้ว ดูสิ
อ้าวผิด โอ้โหควาย เดี๋ยวช่วยนะเจ้าวัว
อ่ะ อืม
เอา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  เฮ้ยไดโนเสาร์ตายแล้ว
มีม้ามีม้า โอเค
ไดโนเสาร์มันก็หันนะ
ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย
ตัวนี้ชนะ